มาถึงการเปิดไพ่รายปีนะคะ ปี 2568 หรือ 2025 จะมีเรื่องราวอะไร มี energy แบบไหนนะคะ เราจะเปิดไพ่กัน โดยที่ไพ่เนี่ยเราจะแบ่งเป็น 3 ไม่ใช่ค่ะ เป็น 4 ช่วงนะคะ ในแต่ละช่วงก็คือ 3 เดือน 1 quarter ในแต่ละ quarter เราก็จะดูดวงดาวไปด้วยในขณะที่เราเปิดไพ่นะคะ เปิดไพ่ให้คุณไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะบอกได้เลยว่าไพ่ของคุณเด่นมาก เด่นมากๆ เพราะว่าคุณได้ไพ่ Major Arcana ใน quarter แรกเลยเปิดมาเป็น The Sun ใบแรกขอให้คุณรับไว้นะคะว่าไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตามฉันจะเฉิดฉายเจิดจรัสและมีความสุขเหมือนพระอาทิตย์ มีความสงบนิ่งนะคะ มั่นคงทางจิตและอารมณ์ภายในเหมือน The Hermit มีศักยภาพในการจัดการทุกอย่าง ไม่ว่ามันจะยากหรือง่ายอย่างไรก็ตามอย่าง The Strength และที่สำคัญที่สุดก็คือคุณคือคนที่คุมเกมนะคะ ทุกอย่างในชีวิตในช่วงปี 2025 อย่าง The Emperor คือไพ่ดีมากค่ะ เปิดมาเป็น quarter แรกเนี่ย มันเหมือนเป็นฤกษ์งามยามดีเนาะ เป็นสิ่งที่ชาวราศีเมษหลายคนเนี่ย ขอโทษค่ะ ราศีมีนหลายคนเนี่ย ไม่ค่อยเป็นนะ อย่างอารมณ์ The Emperor เนี่ย มันไม่ใช่สไตล์คุณ สไตล์คุณจะเป็น The Hermit เนี่ย พร้อมที่จะ introvert แล้วอยู่คนเดียวนะ มีหลายคนเป็น introvert นะคะ เป็นคนที่ชอบอยู่สงบสงบ แต่ตอนนี้มันเหมือนเป็นช่วง action time ที่คุณจะต้องออกมา แต่ว่าในช่วงต้นปีก็ไม่เชิงจะมี action อะไรทันทีนะคะ เพราะว่าดาว action ในอย่างดาวอังคารเนี่ยอยู่ใน จะเรียกว่าเขาอยู่ในจุดที่เขาไม่ได้เข้มแข็งมากนะเขาอยู่ในราศีกรกฎ แต่ว่า quarter ที่ 2 ไป action หลายๆหลายๆอย่างมันจะเริ่มเดินหน้า อันนี้มันจะเป็นภาพรวมด้วยนะ ไม่ใช่เฉพาะราศีมีนอย่างเดียวนะคะ แต่ตัวคุณจะรู้สึกสบายใจ อารมณ์ของ The Sun เนี่ยมันเป็นอารมณ์ที่แจ่มใสเบิกบานนะคะ ก็ตรงกับการที่ดาวศุกร์ดาวแห่งความสุขความรักความสวยงามจะเข้ามาอยู่ในราศีคุณตอนต้นปีนะคะ ก็รับพลังงานนี้ไว้นะคะ แล้วก็ใช้มันเป็นเหมือนแหล่งพลังงานที่จะเสริมให้ตัวเอง ไม่ว่าในถัดไปในช่วงต่อไปของปีมันอาจจะไม่ได้ smooth มาก คุณก็ยังดึงเอาพลังงานของ The Sun ไปใช้ได้นะคะ ไพ่ The Hermit มาบอกว่าสิ่งที่คุณฝึกปฏิบัติมานะ ชาวราศีมีน ราศีมีนหลายคนเนี่ยเข้าไปในเรื่องของการฝึกการปฏิบัติ บางคนเนี่ยวิปัสสนานะคะ วิปัสสนาปฏิบัติทั้งทางธรรมนะคะ แล้วก็การเข้าสู่ภายใน inner journey นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นศาสนาพุทธนะ แต่หมายคุณเข้าใจใช่ไหมว่าคุณเริ่มกลับเข้ามาดูภายใน เริ่มกลับเข้ามาส่องแสง ส่องตะเกียงหาความจริงจากภายในมากกว่าข้างนอก คุณไม่วิ่งไปตามหาเรื่องต่างๆ ข้างนอกแล้ว ตรงนี้ยังทำต่อไปนะคะ การที่เนปจูน และดาวเสาร์อยู่ในราศีคุณมาในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าคุณได้ลงมือ คือไม่ใช่แค่คิด ฉันอยากจะเติบโตทางจิตวิญญาณ แล้วก็ลอยๆ ไม่ ตอนนี้คุณปฏิบัติด้วย คุณทำด้วย คุณจะเห็นความแตกต่างของคนที่พูดไปเฉยๆ ว่าฉันกำลังตื่นรู้ทางจิตวิญญาณกับคนที่ลงมือปฏิบัติ ส่วนใหญ่คนลงมือปฏิบัติจะไม่ค่อยพูดว่าฉันกำลังตื่นรู้ เขารู้ว่าตัวเขายังรู้ไม่ได้เท่าไหร่อ่ะเขาก็จะหมั่นเพียรฝึกฝน มีความพยายามในการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นมีนคนไหนที่เข้ามาในโซนนี้แล้วนะคะ ในการที่เนปจูนในปีหน้าเนี่ยเขาจะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนที่เกี่ยวกับ คุณค่านะคะ อยู่ในเรือนที่2ของคุณ มันเหมือนคุณจะยังให้คุณค่ากับสิ่งเหล่านี้ ปฏิบัติเข้มข้นขึ้น เรียนรู้เข้มข้นขึ้น แล้วก็ ละและตัดสิ่งที่เป็นภาพมายาหลายอย่างทิ้งไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ชาวราศีมีนเนี่ย move ไปข้างหน้าแล้ว เดินไปข้างหน้าแล้วนะคะ ศักยภาพของคุณมีเปี่ยมล้นนะ มีนไม่ต้องให้ใครมาเตือนนะคะ ว่ามีนมีของดี มีนเป็นคนมีของ แต่เหมือนกับว่าคุณไปแพ้ไอ้เรื่องของ ความฝันที่มันบางทีมันล่องลอยอ่ะ แล้วพอล่องลอยแล้วไม่ลงมือทำมันก็ไม่เคยมีผลหรือสิ่งไหนที่ปรากฏขึ้นที่ทำให้คนเห็น ว่าจริงๆคุณเป็นคนเก่งและมีศักยภาพ แต่คราวนี้ คุณน่าจะหยิบจับอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอัน ผู้คนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณ แม้กระทั่งต้นปีที่ดาวศุกร์เข้ามาอยู่ในเรือนของคุณเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เสื้อผ้าหน้าผมทำให้ตัวเองดูดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญที่สุดคือคุณเป็นคนที่สามารถ in control คือสามารถ บริหารจัดการทุกอย่างได้มากขึ้นนะคะ energy ของ Emperor นะ คือมีความเป็นผู้นำ เป็นคนที่พร้อมที่จะจัดการปัญหาหรือว่าดีลกับคนที่โดยเฉพาะคนที่ประเภทที่มัน พวกกระล่อนน่ะ พวกที่หน้าไหว้หลังหลอกกระล่อนหรือเข้ามาหรือพยายามเอาผลประโยชน์จากความใจดีของคุณ มีนบอกพอแล้ว ฉันใจดีพอแล้ว ตอนนี้ฉันขอจัดการ ฉันจะใจดีกับคนที่ควรคู่กับความใจดีของฉันอะไรประมาณนี้ค่ะ สไตล์ซีรีส์เกาหลีมากเลยนะ เหมือนแบบ อินมากนะคะ quarter ที่1ในเรื่องของดวงดาวนะคะ ที่เห็นชัดที่สุดเลย quarter ที่1เมื่อกี้พูดไปแล้วเรื่องของดาวศุกร์ใช่ไหมแล้วก็ ดาวอังคารถูกไหมคะ quarter ที่1ดาวเนปจูนประมาณวันที่30มีนาไปจนถึงวันที่21ตุลาเป็นช่วงที่เขาย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนที่เกี่ยวกับเมื่อกี้ที่พูดคือเรือนที่2เกี่ยวกับคุณค่าเกี่ยวกับการเงินด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินน่าจะมีเรื่องบางอย่างที่เกิดขึ้นแต่เราไปดูถัดไปใน quarter ที่2มีเรื่องของสุริยุปราคาและจันทรุปราคาในช่วงของปลายปลายเดือนมีนานะคะมองว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกระตุ้นเรื่องของการเงินเหมือนกันการเริ่มต้น cycle ใหม่ของการจัดการการเงินมีความรู้สึกว่าสำหรับราศีมีนในปีหน้าเนี่ยคุณจะจัดการเรื่องการเงินโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาในเรื่องของหนี้สินคุณจะ เหมือนกับสร้างโครงสร้างให้ตัวเอง ในเรื่องของการเงินจัดการมันได้ดีขึ้นนะคะ อันนั้นคือ ประมาณหนึ่งเนาะอ๋อแล้วก็มี North Node North Node เนี่ยจะเข้าไปในราศีคุณประมาณวันที่ 29 มกราคม เวลาที่ North Node เนี่ยไปอยู่ตรงไหน มันจะไปกระตุ้น นะคะตัวตนของคนคนนั้นให้โฟกัสกับเรื่องของอนาคต ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะไม่ทันได้คิดเรื่องอนาคต หรือมันมีความยุ่งยากหรือมันมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นมากมายในปี 2024 แต่ใน 2025 คุณจะเริ่มเห็นว่าเออมันจำเป็นที่เราจะต้องวางแผนอนาคต และคุณรู้แล้วอย่างแรกที่คุณต้องจัดการเลยคือปัญหาเรื่องการเงิน ถ้าคนไหนที่มีปัญหาเรื่องหนี้สิน เรื่องนี้ต้องเป็น priority จัดการก่อน จากนั้นเริ่มวางแผน วางแผนอะไรต่อไป หลายคนจะวางแผนในเรื่องของบ้านนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสจะย้ายเข้าไปอยู่ ในโซนที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้าน อันนี้จะเป็นภาพใหญ่เลย 2025 น่าจะมีเรื่อง การขยายตัวของอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งแหละ แต่ว่าเราต้องไปดูกันอีกที ดาว พฤหัสเนี่ยจะย้ายจริงๆ ย้ายใน quarter ที่ 2 เราก็ต้องมาดูนะคะว่า quarter ที่ 2 ของคุณเป็นอย่างไรนะคะ อย่างที่พูดเรื่องการเงินเนาะ9 of Pentacles 9 of Pentacles คือ 9 เหรียญ ก็เป็นไปได้ว่าคุณจะรู้สึกว่าอ่ะ คุณดู happy กับเรื่องของการเงินกับสิ่งที่มีอยู่นะ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าเรื่องของการเงินน่าจะดีขึ้นกระเตื้องขึ้นบางทีมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าคุณมีเงินมากขึ้นนะ แต่มันหมายความว่าคุณอยู่เหนือปัญหาการเงิน นะคะเราไม่ได้ให้มันมารุมเร้าและทำให้คุณมีความทุกข์ นะคะ มันเป็นความรู้สึกเนาะ เป็นอารมณ์และความรู้สึก มีความชัดเจนในเรื่องของการจัดการชีวิตนะคะ อย่างที่บอก North Node เนี่ย ซึ่งเข้ามาอยู่ใน เรือนของคุณตัวของคุณเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่1ปีเลยนะคะ เออไม่ใช่ค่ะ ปีครึ่งเลยนะ ที่คุณจะโฟกัสในเรื่องของอนาคต วางแผนระยะยาวนะ มีเรื่องบางเรื่องที่มันเป็นสิ่งที่คุณอาจจะหวังจะฝันนะคะ มีไอเดีย แต่ มันมี The Tower เข้ามา มันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องหยุด สานต่อเรื่องนั้น มันอาจจะเป็นความฝันที่พักไว้ก่อน เป็นเรื่องที่คุณมีความคิดไว้ก่อน แต่มันยังเป็นไปไม่ได้ อาจจะมีความเป็นไปไม่ได้ในเรื่องของการเงินนะคะ ทุนยังไม่มี หรือเพื่อนร่วมงาน หรือว่า ตัวคุณเองซึ่งอาจจะยุ่งกับเรื่องอื่น ๆทำให้สิ่งที่คุณมีแอบมีความหวังความฝันในเรื่องบางเรื่องนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยแหละ นะคะ ถ้าในช่วง quarter ที่2เนี่ย ให้ดูเนาะมันจะมีอะไร Quarter ที่2เนี่ยด้วยความที่เนปจูนก็ ขอเช็คแบบนี้นะคะเนปจูนเนี่ยย้ายตั้งแต่วันที่ 30 มีนาจริงๆย้ายตั้งแต่ ท้าย quarter ที่1อย่างที่บอกพอเนปจูนออกไปปั๊บเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่เคลียร์ขึ้นชัดขึ้นนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่มาปรากฏตรงหน้าคุณมีการเปลี่ยนแปลงมีการตื่นรู้นะคะมีการเข้าใจแบบ awakening อ่ะมันไม่ได้ตื่นแบบค่อยๆตื่นนะแต่มันมีบางอย่างที่ฟาดมาเหมือนสายฟ้าผ่า ที่ทำให้คุณสะดุ้งตื่นแล้วอยู่ๆก็ตาสว่างเพราะว่าเนปจูนเป็นไพ่ของขอโทษค่ะเป็นดาวแห่งภาพมายาความเลือนลางสิ่งที่ปกปิดบังดวงตาคุณไว้ ความจริงบางอย่างจะปรากฏเอางี้ดีกว่า quarter ที่2นะคะ quarter ที่2ก็ช่วง เมษาพฤษภามิถุนายนนะคะจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามดูคุณจัดการมันได้ไม่ได้เป็นเรื่องที่คุณต้องกังวลแต่ว่ามันทำให้คุณเกิดความเคลียร์ความชัดในเรื่องของชีวิตมากขึ้น ในช่วงเวลาใกล้ๆกันก็จะมีเรื่องของดาวเสาร์ที่ย้ายเข้ามา ตามเนปจูนเข้ามาด้วยนะคะ ดาวเสาร์เข้าไปอยู่ตรงไหนมันจะไปกำจัดสิ่งที่ไม่ใช่นะคะเนี่ยมันเป็น energy ที่คล้ายๆกันกับ Tower คือ มาถล่มทลายบางอย่างที่มันไม่ใช่แล้วมันออกไปแล้วก็ let go นะซึ่งมันอาจจะตอนแรกมันจะรู้สึกเหมือนเฮ้ย คือเวลาเราเจอการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรที่มัน ปัจจุบันทันด่วนเราจะช็อกนิดนึงเนาะแต่ว่า พอคุณย้อนกลับไปดูมันดีๆมันกลับเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงมากขึ้นไม่ลังเลนะคะไม่ลังเลสงสัยไม่ถอยหน้าถอยหลังนะคะไม่ได้มีความฝัน10อย่างแต่ไม่ได้ลงมือทำเลยสักอย่างแต่จะกลายเป็นว่าคุณสกิมมันลงมานะคะลดมันลงมาอาจจะเหลือความฝันแค่2อย่าง3อย่างแล้วหยิบจับมันได้เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ quarter ที่2ยังมีเรื่องของดาวพฤหัสที่พูดไปแล้วดาว เจ้าเรือนของคุณเองนะคะพฤหัสจะเดินหน้าไปยังราศีที่เขาอยู่และ happy ก็คือราศีกรกฎเป็นอารมณ์ของธาตุน้ำธาตุน้ำเป็นพลังงานที่ ส่งพลังงานที่ลักษณะที่เกื้อหนุนซึ่งกันและกันนั่นคือไม่แปลกใจที่คุณได้ไพ่9 Pentacles นะคะไพ่9เหรียญ เพราะว่า Energy ของจูปิเตอร์หรือดาวพฤหัสคือการเติบโตนะคะการขยับขยายแล้วก็เรื่องของ ความอุดมสมบูรณ์ด้วย มันจะเป็นได้ทั้งเรื่องของครอบครัวนะคะเรื่องของการขยับขยายบ้าน หรือในจุดหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของเด็กๆ Family หรือความสุขความสบายใจในการที่จะอยู่ในบ้านของคุณนะว่าเป็นได้หมด quarter ที่2มีอะไรอีก quarter ที่2เสาร์แล้วพฤหัสแล้ว quarter ที่2ดาวศุกร์จะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็นเรือนที่3ของคุณนะคะมันก็จะมีเรื่องของการสื่อสารอาจจะมีเรื่องของ ญาติพี่น้อง หรืออะไรก็ตามที่จะเข้ามาแต่มองว่าเป็น positive energy นะคะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของการได้ใช้เวลาร่วมกับพี่น้องญาติสนิท หรือว่าคุณจะได้รับ support บางอย่างจากพี่น้องญาติสนิท หรือว่ามีเรื่องของการสื่อสาร การสื่อสารจะออกมาได้สวยในช่วงนี้ เพราะว่าดาวศุกร์ไปอยู่ตรงไหน ไปเสริมในเรื่องเหล่านั้นนะคะ มีการเดินทางนิดหน่อยนะ อาจจะมีการเดินทางนิดหน่อย มองจากไพ่ Queen of Swords ก็น่าจะมีเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ แต่ว่ามองว่าไม่ได้เป็นการเดินทางระยะไกลนะ อาจจะเป็นเรื่องของการที่คุณจะต้องไปทริปสั้นๆ หรือไปทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะ ในช่วง quarter ที่2 quarter ที่3 quarter ที่ 3 สิ่งที่จะเกิดขึ้นต้นๆเลยก็คือ ดาวเสาร์ซึ่งเขาเดินเข้าไปในราศีเมษเขาจะเดินถอยหลังกลับมาที่ราศีของคุณ มีเรื่องที่คุณจะต้องมาเคลียร์มาจัดการอะไรก็ตามนะคะ ไปจัดระเบียบชีวิตของเก่าที่ยังเคลียร์ไม่จบจะได้เคลียร์นะคะ หรือเรื่องของความสัมพันธ์บางอย่างในอดีต หรือคนที่ อยู่ในอดีตอ่ะ มันจะมีเรื่องที่คุณจะต้องกลับไปเคลียร์หรือว่าดูแลนะคะ มีอะไรอีกใน quarter ที่3 quarter ที่ 3 ไปปลาย quarter ก็จะมีเรื่องของ สุริยุปราคาและจันทรุปราคานะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของตัวคุณเองนะ เพราะว่า วันที่ 7 กันยาจะอยู่ใน Pisces นะคะ เป็น Lunar Eclipse ก็อาจจะเป็นเรื่องของ ตัวคุณนั่นแหละที่คุณจะต้องจัดการจะต้องปิดจบบางเรื่องนะคะ สอดคล้องกันนะพลังงาน <laughs> มา โอเค ตรงมากเลยไพ่จำได้ไหมที่บอกว่าคุณต้อง let go อะไรบางอย่าง ต้องจัด จบ บางอย่าง ที่คาราคาซังโดยเฉพาะ The Devil มันเป็นเรื่องของถ้าเป็นคนก็คือเป็นคนที่เขาไม่ได้จริงใจกับเรา 100% อ่ะเขามีความหวังความปรารถนาคือเขาเข้ามาเพื่อบางสิ่งบางอย่าง หรือเขาเข้ามาเพื่อยั่วยวนให้เรา ลุ่มหลงในเรื่องของกิเลสตัณหา แต่ตอนนี้คุณจิตแข็งมากแล้วคุณได้ไพ่ High Priestess มาประกบ Devil Star มาประกบ Devil ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะคุณเห็นความสำคัญของการรักตัวเองมากขึ้นแล้ว เห็นความสำคัญของการที่ คุณทุ่มเทให้กับใครสักคนที่ไม่ได้ เห็นคุณค่าของคุณนะ คุณทิ้งสิ่งเหล่านี้ไป Energy ของ The Star ชัดเจนมากนะคะ ก็อย่างที่บอกคือมี จันทรุปราคาในราศีของคุณนะ ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความสัมพันธ์ได้เหมือนกันนะคะ แต่คุณต้องไปดั้มของเก่าก่อนไปเคลียร์ไปจบไปปิดเรื่องของเก่าก่อนนะDevil เนี่ยมันเป็นไพ่ที่ เวลาขึ้นมาจะบอกคุณว่าตอนนี้ ถ้าใครมาบอกว่าคนที่คุณชอบอยู่หรือคนปลื้มอยู่เขาเป็นคนที่ไม่ได้มี คุณสมบัติคู่ควรกับการที่คุณจะปลื้มเขาขนาดนั้นน่ะ เขาก็คือคุณมองคนคนหนึ่งดีเกินไปพิเศษเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้แหละค่ะมันเป็นจังหวะที่คุณจะเกิดการตื่นรู้บางอย่างเกี่ยวกับคนคนนั้นนะคะ หรือในบางกรณีเนี่ยก็คือสิ่งที่คุณ ติด เสพติดอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตามอาจจะเป็นเรื่องของ ติดเกมติดช้อปปิ้งนะคะติดศัลยกรรม ติดอะไรได้อีก ติดการพนัน ติดเครื่องของมึนเมานะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ติดนะไม่รู้ตัวแต่ว่านอนไม่ได้ต้องใช้ยานอนหลับอะไรประมาณนี้สิ่งที่มันเป็นพวก substance ในช่วงเวลานี้คุณจะด้วยความที่เห็นว่า High Priestess กับ The Star เนี่ยมันประกบอยู่ ความหวังและความปรารถนาดีที่จะมีกับตัวเองอ่ะมันชัดมากซะจนคุณจะทิ้งสิ่งเหล่านี้ได้นะ quarter ที่ 3 คุณน่าจะทำสิ่งนี้ได้สำเร็จนะคะ ก็ละวางสิ่งนี้ไปแล้วก็ในช่วงอนาคตมันจะ clean ขึ้น ใสขึ้นนะคะไม่ต้องใช้ สิ่งเหล่านี้พึ่งพา มี อีกกรณีหนึ่งก็คือในการที่บางคนที่อาจจะต้องใช้พวก anti depression นะคะพวกที่ยาที่มันจะควบคุมความรู้สึกทางอารมณ์อะไรต่างๆเนี่ยมองว่ามีโอกาสในการที่คุณจะ off ได้นะก็คือใช้การดูแลรักษาทางอื่นแทนที่ไม่ต้องใช้ยานะคะถ้าคุณอยู่ในจุดนั้นนะแล้วก็ suffer มานานลำบากมานานนะคะมีความทุกข์กับมันมานานขอส่งกำลังใจให้คุณเดินผ่านช่วงเวลานี้ไปได้อย่างสวยงามนะคะและมีชีวิตที่สดใสขึ้นเพราะว่า The Star เป็นไพ่ของความหวังความฝันด้วยนะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันมีอีกตั้งเยอะในชีวิตอะที่ฉันอยากจะทำฉันไม่อยากติดอยู่ตรงนี้แล้วฉันอยากจะเดินออกไปอย่างสวยงามอยากจะสร้างบางสิ่งบางอย่างด้วยมือของฉันเอง นะคะเป็น energy ของการที่ คุณได้ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวที่จะใช้ชีวิตอย่างงดงามนะคะ quarter ที่ 3 มีเรื่องของสุริยุปราคาจันทรุปราคาไปแล้วพูดถึงดาวเสาร์ไปแล้ว มีอะไรอีกมีเรื่องของยูเรนัสนะคะจริงๆแล้วเมื่อกี้ไพ่ที่รู้สึกว่าเป็นยูเรนัสจริงๆอ่ะคือไพ่ The Tower ใน quarter ที่ 2 แต่ว่า จริงๆอ่ะเขาจะย้ายกลางปีนะคะประมาณวันที่ 7 กรกฎาคม เขาจะย้ายไปอยู่ในเรือนที่เกี่ยวกับ เขาจะย้ายไปอยู่ในราศีเมถุนนะคะ สำหรับคุณมันเป็นเรือนที่เกี่ยวกับบ้านน่ะก็เป็นไปได้ที่ราศีมีนหลายคน อาจจะย้ายบ้านขยับขยายบ้านบวกกับเรื่องของจูปิเตอร์ด้วยนะคะที่ไปอยู่ในกรกฎมันจะมีเรื่องของการขยับขยายเรื่องของบ้านมีการเปลี่ยนแปลงแต่รู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้มันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้เป็นอะไรที่คุณเตรียมมามันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ ล่วงหน้าไม่นาน เช่น ที่ทำงานบอกว่าคุณอาจจะต้องย้ายไปทำงานต่างจังหวัด อาจจะไม่ได้เป็นระยะเวลายาว อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งให้ช่วยไปดูแลแผนกนั้นแผนกนี้ที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ อันนี้ก็เป็นไปได้นะ หรือบางคนก็ขยายบ้านให้ใหญ่ขึ้น มีสมาชิกใหม่อย่างที่พูดไปแล้ว ก็เป็นเกณฑ์ของราศีมีนหลายคนนะคะ ในเรื่องของขยับขยายที่อยู่อาศัยบ้าน แล้วก็ช่วงเวลาที่คุณจะได้ใช้กับคนที่สำคัญในชีวิตของคุณ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้กลับไปดูแลท่าน อาจจะเป็นเรื่องของการย้ายเพื่อกลับไปดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านก็ได้นะคะ ถึงแม้คุณอาจจะไม่ได้ย้าย แต่คุณอาจจะไปใช้เวลากับพวกท่านมากขึ้น ไปจัดการไปดูแลพื้นที่ที่อยู่อาศัยของท่านให้สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ นั่นคือ quarter ที่ 3 นะ มีอะไรอีกที่จะต้องบอกคุณ ขอบอกไว้เลยก็แล้วกันในเรื่องของ 2-3 อย่างที่เตือนไว้ก็คือในเรื่องของดาวศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวแห่งความสวยงามใช่ไหม เขาจะเดินถอยหลังประมาณวันที่ 27 มีนาคมถึงวันที่ 30 เมษายนนะคะ อันนี้มันอยู่ในช่วงระหว่าง quarter ที่ 1 กับ 2 นะ แต่ว่าลืมบอกคุณไป ช่วงเวลานั้นอย่าทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความสวยงามศัลยกรรมนะคะ มันเป็นจังหวะที่ไม่ดีนะ แล้วก็ลงทุนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่าง quarter 1 กับ 2 ช่วงนั้นระวังนิดหนึ่ง ทุกครั้งที่วีนัสเดินถอยหลังมันเป็นช่วงที่ถ้ามาถามนะคะ ก็จะบอกว่าให้เลื่อนไปก่อน ถ้าไปทำศัลยกรรมอะไรก็ตามนะคะ รอไปนิดนึง รอสิ้นเดือนเมษาไปก่อนนะคะ อีกเรื่องนึงที่จะต้องบอกก็คือเรื่องของดาวพุธเดินถอยหลัง ดาวพุธจะเดินถอยหลังทุกๆปี 3 ครั้งนะคะ 3 ช่วง แล้วก็เหมือนเดิมก็คือเวลาพุธถอยหลังก็คือให้ไปไหนเผื่อเวลาสื่อสารด้วยสติ อย่าซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ประมาณนั้นแหละ สัญญาเอกสารอะไรดูให้ดีนะคะ ดาวพุธจะเดินถอยหลัง 3 ช่วงคือ 15 มีนาคมถึง 7 เมษายน ช่วงที่ 2 คือ 18 กรกฎาคมถึง 11 สิงหาคมนะคะ อยู่ใน quarter ที่ 3 และช่วงสุดท้ายคือ เอาจริงเดือนพฤศจิกาทั้งเดือน คือวันที่ 9 ถึงวันที่ 29 20 วันนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ดาวพุธเดินถอยหลังไม่ได้มีผลกับราศีมีนแบบตรงๆนะ แต่ว่ามันก็จะมีติดขัดนิดหน่อย แต่ 2 ราศีที่จะรู้สึกว่าจะโดนอิทธิพลนี้มากกว่าก็คือเมถุนกับราศีกันที่มีดาวพุธเป็นเจ้าเรือนนะคะ แต่ก็บอกเอาไว้นะ อย่างน้อยในช่วงเวลานั้นก็ให้ตั้งสติดีๆ อุปกรณ์ไฟฟ้าเสียนะ ส่วนใหญ่เวลาเราลองกลับไปดูเล่นๆนะ มันตกอยู่ในช่วงดาวพุธเดินถอยหลังหมดเลยนะคะ quarter ที่ 4 quarter สุดท้ายนะคะ สิ้นปี Energy เป็นอย่างไร บอกตรงๆว่าในช่วงสิ้นปีหน้านะ มันจะช้าๆ อืดๆหรือมีเรื่องให้คุณต้องไปเคลียร์ไปจัดการนะคะ เป็น Energy ที่ไม่ได้พุ่งไปข้างหน้ามากนักเนาะ เดี๋ยวดูซิไพ่จะบอกอย่างนั้นไหม เป็น energy mix มากเลยสำหรับคุณ สำหรับคุณนะคะ โอเคล่ะ มันจะมีเรื่องของข่าวคราวดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาในช่วงเวลานั้น มองว่าน่าจะเป็นช่วงปลายปีวันที่ 15 ธันวาไปถึงวันที่ 23 มกราคม 2026 เลยนะคะ ช่วงนั้นดาวอังคารอยู่ในเรือนที่เกี่ยวกับเรื่องของการงาน ด้วยความที่ดาวอังคารเป็น action นะมันอาจจะส่งผลกับทุกๆราศี แล้วการที่เขาไปอยู่ในราศีมังกร ซึ่งเป็นราศีการงานเนี่ย มันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการงาน มีข่าวคราวของการงาน ถ้าใครต้องการเปลี่ยนงานนะคะ อาจจะไม่ได้เปลี่ยนต้นปี อาจจะไปเปลี่ยนปลายปีก็ได้นะคะ หรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ เพราะว่าได้ไพ่6ไม้เท้า 8 ไม้เท้า ข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องการงาน ซึ่งเป็นข่าวดีนะคะ ก็เลยเอาของไว้รวมมาด้วยกัน แต่ energy ที่พูดเมื่อกี้ที่ว่ารู้สึกว่ามีความ อืดหนืดนิดนึงที่ดาวถอยหลังกันเยอะแยะ ไม่ว่าจะยูเรนัสเองก็จะถอย ในช่วงเดียวกับที่ดาวพุธถอยนะคะ แล้วก็ เนปจูนเองก็ถอยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณนึกออกไหมมันไม่ได้หมายความว่ากำลังของดาวมันน้อยลงนะ แต่มันอาจจะหมายถึงคุณจะต้องย้อนกลับไปเคลียร์ไปจัดการเรื่องราวบางอย่าง ซึ่งมันกวนใจคุณมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วละ Two of Swords เนี่ยนะคะ แต่การไปเคลียร์คราวนี้มันจะช่วยคุณได้เยอะนะ มันจะช่วยให้ปี 2026 ซึ่งดาวทุกดวงมันขยับไปอยู่ในจุดที่ลงตัวมากกว่านี้ เพราะว่า 2025 ยังเป็นช่วง transition time ค่ะ ช่วงรอยต่อ มีการเข้ามาแล้วออกไป แต่ว่าทุกครั้งที่มีแบบนี้จะให้คุณสังเกตดูว่าช่วงที่เขาเข้ามา มันคือหนังตัวอย่างของช่วงเวลาถัดไปในชีวิตนะคะ แล้วก็สิ่งที่จะกำหนดได้อย่างหนึ่งที่จะบอกเสมอนะคะ ราศีมีน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณ ไพ่ใบสุดท้ายที่มาปิด quarter ที่ 4 ดีมาก Queen of Cups นะคะ Queen of Cups เนี่ยคือ energy ของผู้ที่มี ญาณทัศนะสูง นะคะคุณมี sense สูงอยู่แล้วด้วยความเป็นราศีมีนเนาะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณจะต้องลองพิจารณาในการที่จะฝึกฝนให้สิ่งเหล่านี้มันมีความเข้มข้นขึ้น แต่ไม่ได้มีเพื่อเราจะได้เห็นอนาคต หรือไม่ได้มีเพื่อเราจะเป็นผู้วิเศษ แต่มันมีเพื่อให้เราใช้สัญชาตญาณของเราได้ถูกที่ถูกเวลา สำหรับราศีมีนเนี่ยบอกตรงๆว่าถ้าคุณฝึกปฏิบัติในรูปแบบอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำสมาธิวิปัสสนานะคะการ ปฏิบัติใดๆก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามาถูกทางอยู่แล้วนะ อย่าทิ้งจงทำต่อไป ของคุณเนี่ยมันไม่ใช่แค่ฝึกลมหายใจแล้วอะของคุณมันไปอีกเลเวล another level แล้วนะคะเพียงแต่คุณก็ต้องมีสตินะไม่ใช่ว่า เที่ยวไปทำอะไร หรือไปฟังอะไรมาแล้วก็เชื่อและชอบง่ายๆนะคะ มีนต้อง มีสิ่งที่ กลั่นกรองอะทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตนิดหนึ่งนะคะด้วยความที่นอกจากดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณแล้วเนี่ยในทางโหราศาสตร์ตะวันตกสมัยใหม่เนี่ยเขามองว่าเนปจูนเนี่ยเป็นราศีมันเป็นดาวประจำตัวของคุณ แต่เนปจูนเนี่ยมันมีหลาย octave อย่างที่บอกเหมือนคีย์บอร์ดของเปียโนมันจะมีเสียงต่ำแล้วก็เสียงสูง คุณต้องเลือกนะใช้พลังงานที่เป็นคลื่นความถี่สูง ใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาเนี่ยค่ะ Queen of Cups ใช้แล้วเชื่อมต่อในสิ่งที่สมควรที่จะได้ มันจะพาคุณไปในจุดที่สูงขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่คุณต้องไม่ปิดหูปิดตาตัวเองนะคะ อย่างไพ่ Two of Swords เนี่ยเรื่องของการที่แบบ ชอบใครก็ชอบไม่ลืมหูลืมตา ไม่ได้คอยพิจารณาความเป็นจริงเท่าไหร่นะ เชื่อคนง่าย รักคนง่าย แล้วก็เสียใจง่าย น้อยใจง่ายนะคะ ตรงนี้แต่ว่าเท่าที่ดูจาก quarter ที่ 1 ราศีมีนหลายคนเข้มแข็งขึ้นเยอะจากสิ่งที่เกิดขึ้นปีที่แล้วนะคะ ก็ขอให้พวกเราเติบโตไปด้วยกันนะคะ เรียนรู้ในการที่จะใช้ชีวิตที่ ดีงาม แล้วก็ ใช้ชีวิตที่เป็นประโยชน์ นะคะ ใช้ชีวิต ทุกลมหายใจของเราให้เกิดประโยชน์นะคะ น่าจะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ได้ cover ทุกอย่างไปหมดแล้ว ก็คุณสามารถกลับมาดูคลิปนี้ได้ตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็ลองดูซิว่าถ้ามันผ่านไปแล้วลองไปเช็คซิว่ามันตรงแค่ไหนนะคะ เพราะอย่าลืมว่าโหราศาสตร์ก็เป็นแค่การเก็บสถิติ และเป็นการดูภาพรวม ขอให้คุณเก็บสิ่งที่เป็นประโยชน์ไปใช้ สิ่งไหนไม่ใช่ไม่ชอบทิ้งไป และขอให้ปี 2568 เป็นปีที่ดีของคุณ ขอให้คุณพบกับความสุขความรักและแสงสว่างค่ะ